สำหรับใครที่ต้องการเติม ยู ซี ใน PUBG Mobile กับ Gas Top Up นะครับ แอดไลน์ไปที่ @gastopup อย่าลืมเครื่องหมาย แอด เติมถูก คุ้ม ปลอดภัย รวดเร็วแน่นอน ขอบคุณครับ
กราบสวัสดีค่ะ HUKEEHABA นะคะ กลับมาอีกครั้งกับการสุ่มของ ท่านี้น่ารักไหม หูขี้ได้มาจากชุดเรือแดงชุดหนึ่งนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ดูไปดูด้วย อี พี หนึ่งร้อยสิบสอง แล้ววันนี้มีของเข้ามาใหม่อีกแล้วทุกคน ของเยอะมากช่วงนี้ ซึ่งมาในส่วนของกล่องลัคกี้นะคะ เป็นชุดนะ มัจฉานารีสมุทรนะคะ จื่อคือบีคือเงา ชุดสวยดี แต่ไม่ถึงกับว้าวขนาดนั้นนะ แต่ก็ถือว่าสวยนะคะ มีสกินปืน กระเป๋าโคตรสวย กระเป๋าสวยมากทุกคน อืม งามแต่งามว่า ว้าว อยากได้กระเป๋า ที่ห้อย อืม โอเค อัตราการ drop ของกล่องนี้ก็คือยิ่งมีคะแนน lucky เพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะคะ ก็จะมีส่วนที่ทำให้ได้รับของไรแชมพูเพิ่มขึ้นด้วย ราคาไม่แรงด้วยนะคะ หนึ่งกล่อง สามสิบ ยู ซี สิบ กล่องอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบ ยู ซี เท่านั้น ดังนั้นก็จะมาสุ่มประมาณสักร้อยหนึ่งเนาะ สองพันเจ็ดร้อย ประมาณนี้นะคะ มาสุ่มกันเลย อือหือ สิบแรกก็รวยเลยนะคะ เงินเพียบเลย ปัง ยี่สิบนะ ฮะ เศษคูปอง หรือว่าอันนี้ อ๋อ อันนี้เป็นคูปองนะคะ ปัง เฮ้อ เฮ้ย กระเป๋ามาแล้วนะ ไม่แย่เลยทุกคน ลองไปสุ่มกันดู กระดังทำละ เออ สิ ขี้เตอเต็มคอแพทนี่ ไปต่อกันนะคะ ปัง หมุน เออ ที่ห้อย ที่ห้อยก็สวยดีนะ ถ้าใส่คู่กับกระเป๋านี้นะคะ หมุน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  ไป ปัง เฮ้ย ชุดก็มา ตอนนี้ชุดมาแล้ว ผมต้องมานะ เอ้ย ผมมา เหลืออะไรวะ เหลืออีก ยี่สิบ กล่องด้วยกันนะคะ จัดไป แป้ง หมุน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  เอ๊ะ บะหมี่ สิบสุดท้ายแล้ว ปัง อืม อ้าว ที่ห้อยซ้ำนะคะ เลิศอยู่นะ ได้มาทั้งชุดเลยนะคะ สองพันเจ็ดร้อย ยู ซี เท่านั้น หนึ่งร้อย ครั้งนะคะ สุ่มไป โอ้โห สวยนะว่าไม่ได้ ลองไปสุ่มกันดูนะคะ ราคามันไม่แรงเท่าไหร่นะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย